มันมีหลาย element ค่ะ มีแบบแสงเรื่องชุดเรื่อง
อ่า
มุมกล้องมุมที่ยืนอยู่นู่นนี่มันก็มีหลายหลาย element ที่จะทำให้รูปไม่ออกมาสวย แต่ว่าก็แอน
หน่อยมาหน่อยมา
ไม่ไม่ค่อยหน่อยค่ะ
แต่คนมองว่าแบบหลังจบการประกวดแอนก็เหมือนแบบกินเยอะปล่อยตัวก็ว่าเออ
อ่ะปล่อยตัว
feel แบบเนี้ยที่เขาวิจารณ์
อืมค่ะก็ เอ่อถ้า ถ้าจะบอกแบบตรงๆ แบบไม่ไม่ไม่ได้ใส่อะไรเนาะเอ่อถ้าทุกคนได้เห็นตารางแอนแล้วแอนทุกคนก็รู้ว่าแอนไม่มีเวลาไปออกกำลังกายใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อ่า อันนี้พูดจริงๆเลย
อันนี้พูดแบบตรงๆเลย ไม่มีเวลาไปเลยใช่ไหมคะแต่ถ้ามีเวลาก็ก็จะไป
อ่า
ใช่ไหมทุกคนก็รู้ว่าแบบตอนที่เราทำงานเรากินเพื่อเพื่อพลังเพื่อที่จะแบบทำงานเต็มที่
อืมอืม
อ่า
แล้วไม่ได้แบบมานั่งแบบกินอาหารเราก็ไม่ออกกำลังกายเราทำงานทุกวันเราก็เหนื่อยทุกคนที่ทำงานออฟฟิศหรือทำงานนู่นนี่เหมือนกันหมดค่ะ ตอนเราเหนื่อยตอนเรา drop อะไรเราก็ต้องกินข้าวใช่ไหมคะแต่มาด่าว่าอ้วนขึ้นปล่อยตัวนู่นนี่
เออ
อ่า
หนูไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้านไม่ทำอะไรเนาะ
เออ
เลิศ
แสดง
จับใจแอนโทเนีย
แสดงแสดงแสดง
ตัวร้อนเลย
ใจแอนโทเนีย
แสดงว่าเองก็รู้สึกว่าฉันก็อยากจะผอมตามที่ทุกคนอยากให้ผอมแต่ฉันไม่มีเวลาจริง
โอ้ถ้าถ้าแอนได้ผอมตามที่ทุกคนอยากได้ คงไม่เห็นหนูตอนนี้ค่ะ
แล้วทำไมหนูไม่ตอบไม่ไม่ตอบเขาไปเวลาเขาถามอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแอนไม่อยากไปใส่ใจ
อึดอัดไหมอึดอัดไหมเวลาอยากตอบอย่างเงี้ย
อึด ถ้า ถ้าถามว่าอึดอัดอึดอัดค่ะ แต่ว่าไม่อยากไปใส่ใจในคนที่แบบเห็นในในเรื่อง negative กับแอนตลอดเวลา
เออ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 
แอนก็อยากแบบมีเวลาออกกำลังกายบ้าง เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผอมหรือเรื่องแบบอ้วน แต่ว่ามันเกี่ยวกับ healthy lifestyle
เออ
อ่า
มากกว่า
แต่เรา
อย่างอย่าง
ใช่
ก็ดูแลตัวเองอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อย่างอาหารที่เลือกกินแอนยังคุมอยู่ไหมคะหรือว่าอยากกินอะไรก็ตามใจปาก
ไม่ได้ไม่ได้ตามอะไรนะ
ไม่
ไม่ตามใจปาก
ตามใจปากตามใจปาก
หมายถึงหมายถึงอาหารอะ
อ๋อตามใจปากอ๋อ
เออได้ยินว่าอะไรอ่ะ
คุมไหมคุมคุมไหม
<laughs> แต่อะไรนะคะเราได้ยินคำอื่นด้วย
คุมหรือตามใจปาก
อ๋อ มัน ไม่ได้ตามใจปากตลอดเวลา แต่ว่าตอนที่เรา body เราต้องการอะไร เราก็ต้องฟังมันด้วยใช่
เออ
มันก็เกี่ยวกับปริมาณมากกว่าค่ะ
เออ แต่ที่จริงแล้วตั้งแต่ก่อนประกวดหรืออะไรก็ยังเหมือนเดิมน้ำหนักเท่าเดิมไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะอาจจะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนิดนึง
ไอ้นี่เนาะมันขึ้นอยู่กับแต่ละมุม อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยคือถ้าถ้าเลือกที่จะทำงานหรือว่าออกไปออกไปจิมขอทำงานก่อน
เออเนาะ
เออ
ใช่ แล้วก็คุมเรื่องอาหารมากกว่า
แต่ว่ารับมือได้แล้วเนาะแบบกับโซเชียลอะไรเออที่มันเข้ามา
กับสิ่งที่เขายังวิจารณ์เรื่องเดิมๆที่เขาไม่ move on แต่เราก็ไปไหนเรา
อืม
move ไปแล้ว
หนู move on แล้ว เพราะว่าหนูเห็นชีวิตมันมีหลายอย่างที่มีพลังบวกให้เรา ถ้าเราอยู่ในจุดเดิมตลอดเวลามันเราก็ไม่มีความสุขในชีวิตเรา
อืม